ในปี 2025 กองทัพเรือไทยได้เปิดตัวเรือรบลำใหม่ที่นับว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมั่นคงทางทะเลของประเทศ นั่นคือเรือหลวงพลชลหรือ HTMS พลายชล ซึ่งเป็นเรือรบอเนกประสงค์รุ่นล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองภารกิจยุทธการที่หลากหลาย ทั้งในด้านการป้องกันประเทศการเฝ้าระวังพื้นที่ทางทะเลการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม และการปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังพันธมิตรระหว่างประเทศ HTMS พลายชลได้รับการพัฒนาโดยอู่ต่อเรือของไทยร่วมกับเทคโนโลยีจากพันธมิตรยุโรปและเอเชียตะวันออก ตัวเรือมีขนาดความยาวประมาณ 135 เมตร กว้าง 16 เมตร และระวางขับน้ำเต็มที่ประมาณ 4,000 ตัน โครงสร้างของเรือทำจากวัสดุผสมชนิดใหม่ที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบา ช่วยให้เรือสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในขณะที่ยังคงมีความทนทานต่อแรงกระแทกและสภาพทะเลที่รุนแรง ระบบขับเคลื่อนของเรือหลวงพลชลเป็นแบบ Combined Diesel and Gas CODAG ที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลและกังหันแก๊ส ช่วยให้เรือสามารถเร่งความเร็วได้ถึง 30 นอต ขณะเดียวกันยังมีระบบควบคุมพลังงานที่ทันสมัยช่วยลดการใช้พลังงานและเสียงรบกวนทางโสตประสาท ซึ่งทำให้เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนหรือซุ่มโจมตีในพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางทะเล ในด้านการป้องกันตนเอง HTMS พลายชลติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแนวตั้ง VLS ที่สามารถยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะกลางและระยะไกลได้ นอกจากนี้ยังมีระบบปืนใหญ่หลักขนาด 76 มิลลิเมตร แบบอัตโนมัติพร้อมปืนกลระยะใกล้ CIWS สำหรับป้องกันขีปนาวุธและเรือเร็วติดอาวุธ ระบบเรดาร์ตรวจจับแบบ AESA ระยะไกลสามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย และมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ECM ช่วยเบี่ยงเบนหรือต้านทานขีปนาวุธนำวิถีของศัตรู หนึ่งในจุดเด่นของเรือหลวงพลชล คือความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยนาวิกโยธินและหน่วยพิเศษ โดยมีดาดฟ้าบินและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางถึงใหญ่ได้ถึง 2 ลำ รวมถึงโดรนลาดตระเวนไร้คนขับ UAV ซึ่งสามารถใช้ในการเฝ้าระวังและลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตกำลังพล ระบบควบคุมของเรือใช้เทคโนโลยีศูนย์บัญชาการดิจิทัลแบบรวมศูนย์ ที่สามารถควบคุมระบบอาวุธการสื่อสารการนำร่อง และการประเมินภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบ AI ที่ทำงานแบบเรียลไทม์ เรือหลวงพลชลถูกจัดให้เป็นเรืออเนกประสงค์แบบ Multi-Role Combat Vessel MRCV ที่สามารถเปลี่ยนบทบาทได้ตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันขบวนเรือสินค้า การสนับสนุนปฏิบัติการทางบกจากทะเล การค้นหาและกู้ภัยในเขตภัยพิบัติ หรือแม้แต่การเป็นเรือบัญชาการกลางในปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังมิตรประเทศ เช่นกองทัพเรือสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ในปี 2025 เรือหลวงพลชลได้เข้าร่วมการฝึกผสมคอบราโก ซึ่งเป็นการฝึกทางทหารระหว่างประเทศครั้งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีบทบาทเป็นเรือบัญชาการประจำภารกิจบรรเทาภัยพิบัติทางทะเล พร้อมทั้งจัดทีมแพทย์และอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างครบครัน เรือสามารถรองรับกำลังพลได้มากกว่า 200 นาย และมีระบบรักษาความปลอดภัยชีวภาพในกรณีที่ต้องปฏิบัติภารกิจท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาด ภายในเรือมีการจัดสรรพื้นที่อย่างเป็นระบบ ห้องควบคุมหลักมีจอแสดงผลแบบสัมผัสหลายจอ ห้องพักกำลังพลมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ช่วยลดความเครียดระหว่างปฏิบัติภารกิจระยะยาว เช่นระบบความบันเทิงภายในห้องออกกำลังกายและห้องครัวที่สามารถเตรียมอาหารได้หลากหลายเมนูตามหลักโภชนาการ ระบบสื่อสารของเรือหลวงพลชลถือว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ล้ำสมัยที่สุดของกองทัพเรือไทย โดยใช้ดาวเทียมสื่อสารหลายช่องสัญญาณที่สามารถติดต่อกับฐานบัญชาการภาคพื้นดินและเรือรบลำอื่นๆได้แบบเข้ารหัสมีระบบต่อต้านการรบกวนสัญญาณทางไซเบอร์ และสามารถประสานงานกับหน่วย UAV ที่ปฏิบัติการภายนอกเรือแบบไร้รอยต่อ สำหรับภารกิจในอนาคตเรือหลวงพลชลจะถูกจัดให้อยู่ในกองเรือฟริเกตของไทยและปฏิบัติการลาดตระเวนในทะเลอันดามันและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มีทรัพยากรธรรมชาติเช่นแหล่งพลังงานใต้ทะเล ซึ่งไทยจำเป็นต้องปกป้องอย่างเข้มงวด นอกจากนี้ยังมีแผนจะส่งเรือหลวงพลชลเข้าร่วมภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในอนาคตอันใกล้ ซึ่งจะเป็นการแสดงบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศอย่างชัดเจน ชื่อ พลชล ที่ได้รับมอบให้กับเรือลำนี้ไม่เพียงแต่สื่อถึงพละกำลังและความแข็งแกร่งของเรือเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงจิตวิญญาณของทหารเรือไทยที่ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของชาติ ด้วยเกียรติยศกล้าหาญและเสียสละแม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือภัยคุกคามใดก็ตาม เมื่อมองในภาพรวม HTMS พลายชลไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือรบลำหนึ่งในกองเรือ แต่คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของกองทัพเรือไทยที่มีความสามารถครบด้านในการตอบสนองภัยคุกคามในโลกยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสงครามรูปแบบดั้งเดิมหรือภัยคุกคามแบบใหม่เช่นสงครามไซเบอร์ การก่อการร้ายทางทะเลและความขัดแย้งระหว่างประเทศที่อาจเกิดขึ้นจากทรัพยากรธรรมชาติ ในช่วงท้ายปี 2025 กองทัพเรือได้จัดแสดงเรือหลวงพลชลในงานมหกรรมทางเรือที่พัทยา โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้าเยี่ยมชมจำนวนมาก การเปิดให้เข้าชมครั้งนี้นอกจากจะเป็นการแสดงแสนยานุภาพของไทยแล้ว ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยที่มีความฝันอยากเข้ารับราชการในกองทัพเรืออีกด้วย เมื่อเทียบกับเรือรบในภูมิภาค HTMS พลายชลถือเป็นเรือที่มีเทคโนโลยีใกล้เคียงกับเรือฟริเกตรุ่นใหม่ของสิงคโปร์และเกาหลีใต้ แต่มีจุดเด่นตรงความสามารถในการบูรณาการระบบต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่นและรวดเร็วเหมาะกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบการรบที่หลากหลายตามลักษณะของภารกิจ สุดท้ายนี้ HTMS พลายชลคือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน ที่ได้เห็นเรือรบฝีมือคนไทยที่ทันสมัย ไม่เพียงแต่ปกป้องประเทศชาติ หากยังยืนเคียงข้างสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคอย่างสง่างามและทรงพลัง